ไปกินข้าวเช้า ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง เออ เดี๋ยวไปห้องอาหาร เป็นบุฟเฟ่ ดูพื้นด้วยนะ
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งค่ะ แล้วนะ อร่อยไหมครับบอกสิกินไข่ดาวเนาะ อลินกินอะไรคะขนมปังเอาขนมปังอีกไหมคะ ขนมปังเนี่ย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวกินข้าวต้ม
บ๊ายบาย
ค่ะ ห้องอาหาร โอ้ไปได้เลยมากิน
ข้าวผัด
แม่ไปตักมั่งดีกว่าจ้ะ
ก็บอกเหมือนอะไรเหมือนนะ
อย่างนี้นะ โอเคเอาให้
แม่ ไม่ต้องอร่อยนะลินใช่ไหม อร่อยแทน
อ่าน้องลิน
เด็ก เด็ก
ไม่ใส่ซอสมันเลย
ไม่ค่ะลินมันเล็กจ้ะ ที่มีแฮมไม่มีอะไรเลยอ่ะเธอให้ลินนะชาวอะไร อะไร เอาแฮมอะไรก็ไม่มีแฮม
อ๋อใช่ใช่ครับ
เอาแฮมอันเล็กก็พอ
ขอบคุณมาก
โอเค เอาแฮมอันเล็กก็พอแล้วต้นตาลชอบเธอชอบหน่อย อ่าชอบมาเยอะๆ เด็ก ใช่สิ
กินข้าวใช่ไหมอ่าข้าววางใกล้
แล้ว เย้ แม่พอทีนี้ร่างเปลี่ยนแฮมารินไปเลยเหลือแค่นี้
อ๋อแบ่งใช่ไหม เรามาเที่ยวกันต่อที่สวนสัตว์หัวหินแฟนตาเซีย หัวหินแฟนตาเซียอ่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูตั๋วซื้อ เราซื้อตั๋วเข้ามากันเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กห้าสิบ ผู้ใหญ่ ร้อยหนึ่ง เอาไปให้พี่ดู เข้ามาแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็ซื้ออาหารมาหนึ่งตะกร้า ตะกร้าละหนึ่งร้อยบาท ก็จะมีแตงกวา มีข้าวโพด มีอะไรแครอทกล้วยอยู่ในตะกร้านะ
โอ้ไม่กินก็ไม่
อ่า เราเจอหมูตัวแรกเลยนะ อ่าถ่ายกับหมูพี่รัน
ตัวนึง
อ่ะพี่รันไปนั่งถ่ายกับหมูสิ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
น้อยเราจะถ่าย
เขาไม่ดู นี่ไงอ่ะยืนเลยเหรอแม่ถ่ายคู่กับหมู
เขาดูก็ต้องอยู่ในกรงสิ
อ่ะ
ตัว
หมูตัวจิ๋วหลิว จะกินอะไรคะ อ่ะน้องลิน
ตัวสีเขียวมันชอบกินผัก
อ่ะกินเลยไหม
น้องลิน
ไม่กินเลยนะ
แสดงว่ามันคือพันธุ์ใหม่
อืมไหนไปดูเสือให้เสือเหรอสิงโตบาล่า
นี่ไงครับ เราต้องเดินไปอีกนี่ไงแม่เห็นม้าแล้วไง ไหนพี่รันดูซิหันหน้ามา นี่ซีฮอตไหม ใช่ไหมครับ ใช่ที่ไหนล่ะลูก ฮอตเฉยๆ เออ
ยิงเขาตั้งน้ำน้ำ
เออ เก่งมากครับ โอ้โห เจออีกแล้ว
เออแล้วเราไม่ได้ป้อนอาหารเลยอ่ะ
ดูเหมือนจะดุเลย
อืม
มันอยู่ ป๊าป๊า
ม้าแคะ
หอมมากไหนลองดูข้าวโพดสิ
เขาเหมือนเขาจะกินกินหญ้านะป๊าป๊า
เหรอ
เออ ก็ดูเหมือนไม่มีมีแต่หญ้า
ข้าวโพด
ไปก่อนนะ อ่ะ น้องลินเดินข้างบนสิลูก เดินในนั้นแฉะค่ะ ไก่ต๊อกเขาบอกไก่ต๊อก ไก่ต๊อกคืออะไร โอ้ย โอ เอ็กซ์ พี่รัน โอ เอ็กซ์
แฟนตาซี เนี่ยมา
เดินตามแผ่นลูก เดินตามแผ่น
มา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  ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่ะแม่เดินฝั่งนี้ นี่ไงพี่น้องลินเดินเดินบนแผ่นอย่าเดิน ใกล้ชิดกันมากเลยอ่ะ มีเด็กกลัวสองอัตราเดิน เออกินข้าวโพด
กินได้เหรอโอ้โห มากินข้าวโพดครับ อยู่ข้างบนดูนกฮูกตัวเบลอเลย
ไหนป๊าป๊าโอ้ นี่ไง เพื่อนๆเห็นไหม นกฮูกค้างคาว มีตัวจริงๆนะเนี่ย โอ้ภาพไม่ชัดเลย
ฮออูฮอฮูก ฮออูกอนกฮออูกอฮูก
เนี่ยตัวเนี้ยภาพไม่ชัดเลย
เหมือนเขามาดูเรามากกว่าเรามาดู
ไม่ใช่เขาเรียกหรือเปล่า เขาเรียก เขาเรียกเขาจะเอาของกินน่ะ
เออหิวมากเลยนะ
อืม เนี่ย ดูดิ
อ่ะปะปะมันเดินไป
ทุกตัวเลยอ่ะ ม้าก็เรียก เนี่ยเขาเรียก
เคเคเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไปอ่าลินเดินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อ่าเราแม่ก็ดูอลันนอน อยากกินขนมหรือเปล่า ไม่เอาไม่เป็นไร
เขาไม่ได้มาหาหนู มาหาแม่มา มา ปล่อยแม่
ใช่
วิหนู
ป๊าป๊าได้แล้ว
เออ เขาตามป๊าป๊ามีอาหารน้องอลินไม่ต้องกลัวลูก
อ่าอ่านี่ไงฮะ
ไหนป๊าป๊าให้ เออ เขาไปละ อ่ะไป นู่น ดูหนู หนู
ใช่
หนูแฮมสเตอร์
แต่ใส่เหมือนนั้นเต้
อ่า นั่นมันแฉะอะลูก
มาอีกตัวแล้ว เริ่มมา
หนูแฮมสเตอร์
บ้านดีกว่ามั้งกลัวขนาดนี้เนี่ยกลับบ้านไหม
เดี๋ยววันหลังก็อดมาสวนสัตว์หรอกลูก นี่ดูเฉยๆยืนดูอยู่ตรงนี้พี่รันดูยืนตรงนี้ อันนี้คือกวาง กวางเรนเดียร์เอาแบบป้ามีอะไรให้เขากินได้บ้าง
อันนี้
อ๋อไม่มีขาว
ใครจะป้อนมีใครจะป้อน
ไม่มีใครป้อนหรอก
ป้าป้าป้า
เขากินได้เปล่า อลินยืนเฉยๆ เอาเขากินได้ด้วย นู่นป๊าป๊าไปให้อาหารแล้ว อลินนันไปนั่งนู่นไป ไปนั่งรอ ถ้าหนูไม่ให้หนูก็ไปนั่งรอล่มๆไป อลันเดินดูน้ำด้วยครับ
จะหมดละ โหสัตว์ดุมากเลย โอ้ย อ่ะเดี๋ยวไล่มันไปก่อนไล่มันก่อนอ่า
แสดง แล้วไม่ชอบไก่ เนี่ยให้อาหารเป็ดอ่ะ พี่รันดูน้ำด้วย
หมูไม่เป็นไรเขาไม่ทำอะไร
คุณแม่ ด้านหลัง คุณแม่ตัวด้านถ่าย ตูปิด
แม่อยู่นี่
ไปกลับบ้านแล้ว อ้าวไหนบอกอยากมาสวนสัตว์ไม่ใช่เหรอ นี่แหละสวนสัตว์ของจริง นี่ไงไปให้อาหารปลาไหม
ไหนอะ
ง่ายกว่า
เอา
ไหนอะปลา
นี่ไงเขาเขียนตรงนี้
เธอได้อาหารตา
ปอรออา
ปลา
นี่ไง
เด็กๆกลัวซะงั้น ไม่ยอมให้อาหารอะไรเลยฮะใครกลัว นี่หมูกำลังจะเดินมาหาเรา หมูเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยดู เดี๋ยวแม่ลองเอาอาหารเม็ดให้หมู อ่ะ
มามามาให้อาหารปลามา
ไหนอะปลาไหนอะ
นู่นนู่นปลานี่ไงอาหารปลาอยู่ที่แม่เนี่ย
นั่นเหรอปลาเราอาปลา
ใช่มีสะพานอ่ะ ระวังตกน้ำ
เนี่ยปลาอยู่นี่อ่ะ
โอ้เต็มเลยป๊าป๊าเอามาเอาป๊าป๊าไปดูลูกป่ะเอา
ปลาลงไปช่วยได้ เนี่ยปลาไม่กินอ่ะอลินมา อืม
อืม อาจับไว้น้องลินจับมือนึงจับไว้มือนึงจับนี่ไว้อ่ะมือนึงขออาหารปลาแบ่งเอ้ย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 มีหัวขโมยมีหัวขโมย <laughs> มีหัวขโมย <laughs> มาจากไหนเนี่ยเราอ่ะ อ่ะกินอะไรได้กินไป ได้หัวขโมยหนึ่งอัตรา ไปเลยนั้นเราอ่ะ
เปล่าเขามากินข้าวโพด
<laughs>
เฮ้ยอย่าเพิ่งค่อยๆเท อ่ะมามามาป๊าเทให้อ่ะ อ่ะ
ดูดูหมูน้อยนะถ่ายรูปกับหมูน้อย เห็นไหม หมูน้อย ไว้ไม่มีอะไร
ดูไหม ตัวลงไปนั่งดูได้
<laughs> ไม่มีอะไร นี่จะข้ามสะพานเหรอโอ้ยจะเก่งเกินไปละนี่เดี๋ยวดูหมูนะโอ้
จะปล่อยแล้วนะ
<laughs> น้องลินอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเขาไม่ทำอะไรลูก จะเก่งเกินไปแล้วน่ะ น้องลินเดินไปหาป๊าป๊าข้างนู้น นี่เรากำลังเข้าดินแดนจระเข้นะคะเราไปดูจระเข้กัน จระเข้
จระเข้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เป้ิด
โอ น่ากลัวนะเนี่ยนี่
สงสารนะครับ โดนปิดอ่ะ
จระเข้เต็มเลย
เจ้าจระเข้ของจริงได้ไหมเนี่ยทำไมมันโดดนิ่งๆน่ะ
อืม
ไม่ใช่จระเข้ของจริงนะเนี่ย
ของจริงค่ะ
แล้วมันมันโดดนิ่งๆน่ะ
นอนอยู่นอนกลางวันอยู่
กำลังจะลงไปดูปะล่ะ
ไหน เดี๋ยวตาย
ป๊าป๊าให้อาหารเนาะ อ่ะไป
แต่ถืออะ ได้ไหม
เดี๋ยวเดินข้ามน้ำก่อนลูกอ่ะ อ๋อ อันนี้เขาเชิญชมบ้านทรงไทย อ๋อมีให้อาหารปลา ไผ่นะคะ เยี่ยมชมฟรี พ่อทำอะไร
ปีนไปขึ้นข้างบน
เออ ใช่ใช่ใช่
ทำอะไรอ่ะ
อ่ะขึ้นไปเขาบอกว่าเยี่ยมชมได้ ต้องถอดรองเท้าหรือเปล่า เออเหมือนบ้านคนเลยอ่ะ เอามาค่ะ เหมือนยังเป็นบ้านคนอยู่เลย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ สวยๆไหม โอ้ ใครทันทีวีรุ่นนี้บ้าง น่าจะไม่มีใครทัน แม่เองยังไม่ทันเลย โอ้ย บ่อน้ำสวยจัง โอ้ย ตรงนี้เย็นๆสวยจังเลยอ่ะ โอ้ป๊าป๊านั่นเลย
ของงูแฮมสเตอร์
ป๊าป๊ามีที่ล้างมือนะ ล้างมือตรงนู้น ลมเย็นน่ะ เพื่อนๆลมเย็นมากเลย สวยไหมคะ สวยเนาะ ผู้ใหญ่ร้อยหนึ่งเด็กห้าสิบ
เท่าไหร่สามร้อย
สามร้อย
ก็น่าสงสาร
ไงคะป๊าป๊า
มันก็ อดอยากสัตว์ที่นี่ อืม
มันเป็นสวนสัตว์เล็กๆน่ะ
ใช่ไม่มีคนไงมันก็เลย ดำเนินการจัดการไม่ได้
เจ้าหน้าที่ยังมีแค่สองสามคนเอง
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ
เพราะคนมันมาน้อย
หน่อยเมื่อกี้ไปสวนสัตว์มาเป็นไงบ้างครับ
ตัว
สนุก
<laughs> คนนี้สนุกแต่คนนี้กลัว พี่รันกลัวอะไรอะลูก
ตัวหมดเลย
ฮะอะ กลัวเลยนะ
ตัวหมดเลย
กลัวหมดเลย เอ้า แล้วน้องอลินล่ะคะ
นะกลัวไก่กลัวหมูกลัวหมา
กลัวมะไก่กลัว
หมูแล้วก็กลัวม้า
อ๋อ
ถ้าเป็นโน้ตอะไรไม่ตัวโน้ตอะ
อืม
อะไรไม่ตัวโน้ตว่าเราจะหนีมันมา
อืม เราก็จากสวนสัตว์แล้วก็มาแวะกินข้าว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ กลับบ้านใช่ไหม
แล้วก็ แล้วก็ซื้อกินด้วย
อ๋อซื้อไอติมด้วยเหรอ แต่ถ้ากินข้าวไม่หมดก็อดกินนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารสเต็ก หน้าวังค่ะ
รู้ไหม
อ่ะ อร่อยนะ ให้น้องอลินลอง
ลองไหม
ไม่ลองแม่ลองเองก็ได้ อ่าสดชื่น
เออค่ะ ได้เลย
ป๊าป๊าป้อนสบายเลยเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว คนดูไปมันร้อนอ่ะ
ร้อนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนำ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 
ป๊าป๊าต้อง
เป่า
มาอีกเมนูแล้ว โอ้โห ข้าวผัดปูน่ากินที่สุดเลย มาแล้วของป๊าป๊า
อืม อ่า
ค่ะ อืมของแม่มาแล้วข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
อะไรนะ
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ บายบายหัวหินจ้า แล้วเดี๋ยวไว้วันหยุดเราจะพากันมาเที่ยวใหม่อีกนะคะ วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อน บ๊ายบายค่ะ